สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาทำกุญแจรถ Mitsubishi Triton นะครับ ประมาณปี 2011 นะครับ ดอกกุญแจหายหมดนะครับ กุญแจรีโมทที่อยู่ในมือผมดอกนี้นะครับ ยังกดใช้งานยังสตาร์ทรถไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่ แล้วก็ลงทะเบียนกุญแจรีโมทแล้วก็กุญแจระบบอีโมนะครับ ครับหลังจากสร้างดอกกุญแจนะครับ ไขประตูนะครับ ไขสวิตช์สตาร์ทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นกุญแจระบบ immobilizer นะครับ สังเกตจากตัวตรงนี้นะครับนะมีคำว่า immobilizer อยู่นะครับ กุญแจ 2 ดอกนี้ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ ยังสตาร์ทไม่ติดนะครับ เดี๋ยวจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนระบบ IMMO นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทครับ ครับทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนกุญแจระบบ immobilizer เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กุญแจรีโมทก็ใช้งานได้ทั้ง 2 ดอกนะครับ ล็อก เปิดนะครับ ล็อก เปิดนะครับ รูปทรงรีโมทนะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นทรงแท้ศูนย์ตรงรุ่นนะครับ หรือว่าจะเอาเป็นรีโมทแบบพับแบบนี้นะครับ ด้านหลังมีโลโก้มิตซูนะครับทำให้ครบทุกอย่างนะครับ ด้านข้างก็เป็นก้านกุญแจนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ กุญแจบิด on สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Mitsubishi นะครับทำกุญแจรถหายหมดนะครับ มีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ 082-616-6655 ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับทำรีโมทเพิ่มกุญแจหายเรียกใช้ได้ครับ